สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ วันนี้ก็
มา
ดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เจ๊ของเราก็กลัวเราไม่มีงานทำนะคะ ก็เอาหมูมาให้เราหมักค่ะ ประมาณห้าโลมั้งเนี่ย หมักเพื่อจะทำกินเป็นหมูกระทะปุปะค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำเกี๊ยวน้ำด้วยค่ะ อันนี้หมูล้างแล้วนะคะ แล้วก็หมัก จะคนให้มันเข้ากันค่ะ ยังก็ ใส่ลงไป หั่นหอมแล้วแสบตาค่ะ แต่อีกหนึ่งอัน โอ้โห แสบตามากเลยอะน้ำตาไหลพากๆเลย เจของเราก็ใช้งานเราหนักเกิน อย่างว่าล่ะ เราชอบทำอาหาร แล้วก็ทำดีซะด้วยสิ อะไรก็เราหมดแหละ อันเตรียมหมูไว้ทำเป็นเกี๊ยวน้ำค่ะ ตอนนี้กำลังสับหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็สับแครอทกระเทียมอะไรเราโขลกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันงานิดนึงค่ะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ซอย อันนี้เราจะสับแครอทนะคะ สับเล็กๆเลย เมนูวันนี้เด็ดมากเลยค่ะ จะตำให้มันเข้ากันเลยค่ะ เกี๊ยวน้ำของเรา โอ้โห กินไม่หมดแน่นอน เยอะโพดโพ
มันกินยังไงให้มันเหลือว่างั้นฮะ <laughs> กินยังไงให้มันเหลือ ไม่ใช่กินยังไงให้มันหมด
อืมเอาละเอาไปคนเอา เอามือขยำกับข้างล่างดีกว่าแสบตาเราจะใช้มือขยำเสร็จแล้วนะคะ เกี๊ยวน้ำหมูที่เราหมักไว้ไว้ทำเกี๊ยวค่ะ บายค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
เหม็นสาบสาบ
สาวคนจน
คุณลา
คนจน
ฉันเอาโพหน่อยนะ
วันนี้ เอออุ้ยอย่าโป๊อย่าโป๊
โอ้หอกระบอได เยอะ
พี่แอ๋วเอ้ยมันจะไม่ใช่เมี่ยงนะ
เกิน ห่อโพดห่อโพ เออนะนี่เลย
ไม่ชิ้นสิ
มันไม่ใช่เมี่ยงปลาทูเนาะ
ใครอยากเนื้อมากเนื้อน้อยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
อืมเอางี้แหละ ง่ายๆดี ไม่ต้องจีบก็ได้ไม่ชอบจีบ เอาโลด
หันมันกลมๆอ่ะ
พอค่ะ
ฮะ
กลม
เราเราไม่ชอบจีบค่ะ เราเอาโลด
เอาเธอทำไมไม่ทำสวยๆอย่างนี้ล่ะจีบเนี้ย
ไม่ฉันไม่ชอบจีบฉันเอาโลด
เอาเหรอ
เข้าใจไหม
ซื้อเลยจ้าสามแพ็คห้าสิบอันนี้ยี่ห้าลดให้ยี่สิบ
งามๆอ่ะ
นี่ไงสาม
เอาไปแปรก็ต้มน้ำมันก็จะกินอร่อยนะจะบอกให้
เออ
ใช่
อันนี้ฉันหมักมาอย่างดีแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
นี่นะคะ
โอ้โหโยยาวไป
แมว
ห่อแบบ
งั้นงั้นไม่เอาไหมเอาไหมเอาเอา
นี่ไปตลาด
เอาเอานิดเดียว
สั้นๆ
เอาแปด
โอเค
แปดวิพอ
พี่แอลก็ไปตัดออกไม่ได้หรอ
ไม่ขี้เกียจให้มันจบไปเลย
มันปลาแววกลับมัน
เออ
เอาเสร็จแล้วเสร็จเลย
โอเค อย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ย เวลาเอาไปกิน
เอ้
โอเค
ยขอบคุณค่ะ
อ่าได้แล้ว
เอ้ยขอบคุณค่ะคุณโยค่ะ ใครเนี่ย ใคร ใคร
หนู
จาน
ใคร
หนูก็เลยเลิกทำหนูก็มาทำอันนี้ดีกว่า
ใคร ความแตกต่าง เออ ความสวย ใครเนี่ย
หนู หนูก็เลยห่อเกี๊ยวขายไม่ได้ หนูก็เลยมาเลิกมาทำอันนี้ดีกว่า
นี่นะคะฝีมือหญิงแขเอ้ยหญิงแขก็น่ากินอยู่ ง่ายๆเรียบง่าย
หญิงอู้มาลองดิเป็นผู้ดีกับเขาไหม
ขยะ
รู้สึกว่า
เอาหมดไม่หมดก็หมด
ว่าว่ากินยังไงให้มันเหลือ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว เดี๋ยวหนูบอกว่าว่าว่าไว้ก่อน เดี๋ยวเราห่อกลับบ้านไม่ใช่บ่เหลือห่อกลับบ้านคนละถุงละถุง
ฉันจะแตกไหมเนี่ย
อ้าวอันนี้มันกี่อันเนี่ยไม่ได้อะอันเดียวเหรอทำไมมันหนาจังอะแกะไม่ได้
เออ พี่แอลอย่าใส่ไส้เยอะเดี๋ยวมันไส้หมดก่อนนะ
เออไม่พอใช่ไหมเออเออเออเยอะจังเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียว
เออ
เออ
เลยเออ
เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่
เออ
ใช่
ได้กินด้วยดิ
เนี่ยเนี่ยสามคำฉันเนี่ย
ใช่
พอละ ไม่ใส่เยอะละพอ
อืม ให้มันห่อหุ้ม
นิดเดียวพอเออ
ขึ้นกระตากออก
เออใช่ใช่ใช่นี่ก่อนเนาะแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวนั้นน่ะมันขึ้นปั้งแล้วล่ะ
ไปแล้วไป
เออ เริ่มแล้วคุณโย
บ่ใส่บ่ใส่ช้อนแล้วก็
แกไปกับบ้านบอกว่าหนึ่งสามสามหนึ่งบอกมันไปแล้วก็เลขรถของห้าห้าเจ็ดหกก็ตัดห้าหกแล้วก็ตัดสามหนึ่ง
อืมคือติดเอาไปแน่
เลยครับ
แต่โอ
ลงเลยเด้อ
แกลูก้ค้าโทรมาแค่
ไปเอาในอันนี้ให้ฉันหน่อยสิ
โอ้โอ้ใครเหรอ เดี๋ยวนะ
การการแกไปเอาเงินในกระป๋องให้พี่หน่อย สีสันแซ่บอ่ะ
นี่น้ำจิ้มอันนี้อร่อยผสมกัน
เอออันนี้น้ำจิ้มอะไร
เออ
นี่น้ำจิ้มอะไร
ธรรมดา
อันนี้ของอะไรของตัวนี้ของผสมของโย
ธรรมดา อืม โอ้โห เป็นไงคุณโย คุณโยเอาเอานั่นออกซะ
โอ้ยโอ้ยคุณโยเป็นไงแซ่บไหม
สี่สิบสามพันร้อยนะนะ
อู้ตายบุญเส้นนะบุญเส้นบ่เคยได้เลยอะโย
นี่หน่อยเดียวนึง
ว่ามันมันจมอยู่ข้างล่าง
แหมทาดพวกไงคักๆเนาะ
คุณแม่ค้าไว้ดูก่อนนะคะ